เนี่ย
ไข่ไข่ ขวด
อ่า
ขวด
เนี่ย
ควาย
เนี่ย
คน
เนี่ย
ขัง
เนี่ย
ยุง
เนี่ย
ในการจาน
เก่งมาก เนี่ย
กิน
เนี่ย
โช
เนี่ย
ช้าง
เนี่ย
โช โช
นี่หน่อยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย หมดเวลาแล้ว
เขากำลังไปเทียบดูนี่ไงเห็นไหม
เขียนดิเหมือนกันไหม
เหมือนกันไหมลูก
ชอเชอ
โอ้โหเป็นไง สุดยอดเลยเนี่ย
ไหนนอนเนนอยู่ไหนนอนเนนน่ะ
เขากำลังเทียบอยู่ว่าเหมือนกันไหม สุดยอดอะ